ทักทายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magician Horo นะคะ คลิปนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังดวงรายวันกันนะคะ เป็นดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2567 เป็นการทายโดยรวมโดยกว้างไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นดวงใครหรือบุคคลใด เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ในช่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนฟังไว้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงก็แล้วกันนะคะ ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับแม่หมอปูด้วย เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าว่าในสถานการณ์วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรบ้าง เริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้นะคะ แม่หมอปูจะหยิบไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะ เริ่มกันเลยนะคะคนวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่ Devil นะคะ Hangman แล้วก็ไพ่ Page of Wands นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในวันนี้รู้สึกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ว้าวุ่นนะคะมีความว้าวุ่น มีความกังวลใจนะคะ มีบางสิ่งอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นนะคะ การทำงานก็อาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะความยุ่งยากนะคะการทำงานที่อาจจะดูแล้วทำให้เรามีความหงุดหงิดนะคะไพ่ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายนะการพนันนะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอิทธิพลนะคะคนที่ บางคนเนี่ยนะคะ Devil เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการโกงการหักหลังนะคะกันซึ่งกันและกันนะหรือว่า ผับบาร์คาราโอเกะนะคะสิ่งของมึนเมาสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆ ที่คนวันอาทิตย์จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าอาจจะมีการ ดื่มนะคะ เกี่ยวข้องกับ พวก เหล้ายาบุหรี่อะไรในช่วงของกลางค่ำกลางคืนน่ะนะคะอาจจะต้องเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนวันอาทิตย์ในช่วงวันนี้นะคะไปเดินทางอบรมประชุมสัมมนาสั้นๆนะคะเรียนคอร์สสั้นๆนะคะที่ แม่ปูมีเห็นมีไพ่ Hangman เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนนวดเรียนแพทย์แผนไทยนะคะเรียนการศึกษาความรู้อะไรที่มันเป็นระดับลึกลงไปนะคะลึกลงไปแล้วทำให้เราได้ความรู้เอามาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะ การเงินค่ะในช่วงวันนี้คนวันอาทิตย์แม่หมอปูทายว่านะคะอาจจะมีเรื่องของ การเสียเงินนะคะข้าวของพังแตกหักเสียหายชำรุดนะคะเรามาระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะบางครั้งในวันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการได้รับข่าวไม่ดีการเจ็บป่วยของคนในบ้านในครอบครัวนะคะบางครั้งเนี่ย Hangman เนี่ยเป็นในเรื่องของการไปงานอาวามงคลด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ย Hangman กับ Devil นี่คือจะเสียเงินโดยไม่คาดคิดนะคะเรามาระวังเงินจะสูญหายนะคะ ของรักของหวงจะ เสียหายนะคะแล้วก็จะต้องเสียตังค์ด้วยนะคะบางอย่างเราจะต้องลดระดับกิเลสของตัวเองลงมานะคะอะไรที่มันทำให้เราต้องใช้จ่ายเงินเยอะหรือว่าจะต้องควักเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยก็อย่าทำนะคะไพ่ Hanged Man เป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะต้องไป จองจำนะคะจำนองนะคะหรือขายทรัพย์สินนะคะเพื่อที่จะได้เงินมานะคะเนาะขึ้นไพ่ Hanged Man เนี่ยมันมีความจำใจที่จะต้องจ่ายออกไปนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะช่วงนี้คนวันอาทิตย์มักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่นะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่3บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีปากเสียงกันในบ้านในครอบครัวนะวันนี้คนวันอาทิตย์ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดูโหดร้ายนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอปูก็อยากจะบอกให้คนวันอาทิตย์ว่าทำอะไรในวันนี้นะคะก็ควรที่จะต้องมีสติเดินทางเดินเหินไปไหนนะคะแนะนำให้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะสวดมนต์ภาวนากันเยอะๆนะคะคนวันอาทิตย์เนาะนะคะอันนี้ก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพจะมีปัญหาเรื่องอาการเจ็บคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะอาจจะต้องไปทำการกายภาพบำบัดหรือนวดหรือต้องพบหมอพบแพทย์นะคะระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุบางคนมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้องน้อยนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าข้อเข่า การเดินการทรงตัวนะคะค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ค่ะ คนวันจันทร์เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าคนวันจันทร์ในวันนี้ไพ่จะบอกกล่าวอะไรบ้างนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะ Seven of Pentacles นะคะ Five of Cups แล้วก็ King of Wands นะคะคนวันจันทร์สถานการณ์ในช่วงวันนี้นะคะในเรื่องของการงานค่ะการงานก็มีกิจการที่มั่นคงดีนะคะรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงดีนะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องวางแผนในเรื่องของการทำงานไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะคุณจะต้องใช้ เซนส์ตัวเองนะคะรวมถึงความรู้ความสามารถด้วยนะคะขึ้นไพ่คิงไม้เท้ามันคือการวางแผนนะคะอย่างเป็นเจ้าของกิจการนะคะอย่างเป็นคนที่มีอุดมการณ์นะคะเป็นคนที่ เชื่อได้เลยว่าคนวันจันทร์ในช่วงวันนี้นะคะทำงานอย่างมีแบบมีแผนมากๆนะคะแล้วก็อาจจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายด้วยนะคะยิ่งใครที่เป็นเจ้าของกิจการในวันนี้นะคะก็ธุรกิจจะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีเลยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จับเงินเข้ามามีการลงทุนนะคะมีการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะในช่องทางการหาเงินใหม่ๆด้วยนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะวันนี้คนวันจันทร์เป็นไพ่ Five of Cups นะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ห่างเหินห่างไกลนะคะปัญหาความรักยังคงคาราคาซังอยู่นะคะบางครั้งมีเรื่องต้องเศร้าใจเสียความรู้สึกนะคะบางครั้งไม่ได้เป็นในเรื่องของคนรักอย่างเดียวนะเป็นคนรอบข้างนะคะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเสียความรู้สึกนะคะกับการที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็เขาเนี่ยอาจจะดูถูกเหยียดหยามเรานะคะมองว่าเราเป็นคน toxic ก็ได้นะคะสำหรับคนวันจันทร์ เพราะฉะนั้นในช่วงวันนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องไป เห็นใครทุกข์เห็นใครเดือดร้อนอะไรก็ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ นั่งอยู่เฉยๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเสียความรู้สึกได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ คนวันจันทร์จะมีอาการปวดไหล่ปวดบ่าลามไปถึงต้นคอด้วยบางครั้งอาจจะปวดถึงขมับเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวไม่ดีนะคะ การกินการทานอะไรในช่วงนี้ก็สำหรับใครบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลัง ลดน้ำหนักอยู่ไดเอทอยู่ก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่5ถ้วยนะ กินอาหารอะไรที่ไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะคะ สุขภาพก็นั่นแหละประมาณนี้แหละนะคะค่ะ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันนี้ค่ะ คนวันอังคารเดี๋ยวเรามาฟังกันซิว่าคนวันอังคารไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะ Nine of Pentacles นะคะ คนวันอังคารในช่วงวันนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยมักจะกำลังจัดสรรจัดตารางชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไหนก่อนยังไหนหลังนะ แล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีงานเก่าๆที่มันค้างไว้เราหยุดทำไปนะเราอาจจะขาด passion ในช่วงนั้น หรือว่าเราอาจจะยังไม่มีเวลาทำในช่วงเวลานั้นนะคะ วันนี้คนวันอังคารคุณอาจจะได้เอางานชิ้นเก่าๆนั้นนะกลับมาทำนะแล้วมันก็ดีกว่าเดิมด้วยนะสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ เป็นที่ยอมรับที่ดีกว่าเดิมด้วย แล้วทำมันสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าเอางานเก่ามาสะสางให้สำเร็จให้เสร็จนะคะ หรือว่าสานต่องานเดิมที่เราทำอยู่จากที่เราแบบหยุดไปหรือไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับหยิบยื่นโอกาสดีๆจากคนที่เรารู้จักหรือเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ใครของหายก็จะได้คืนนะคะในวันนี้เนาะ ในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ แม่หมอปูทายว่าคนวันอังคารในช่วงวันนี้ก็รายได้หมุนเวียนดีมากๆนะคะ มี Two of Pentacles นี่คือรับซ้ายจ่ายขวานะคะ แต่ก็มีไพ่ Nine of Pentacles ด้วยก็คือเป็นเศรษฐีนั่นเองนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยหมุนเงินก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กนะคะ บางคนไม่ได้มีเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านอะไรก็อาจจะหมุนเงินหลักร้อยหลักพันนะคะ แต่ว่าก็มันก็มีเข้ามาเยอะกว่าวันปกตินะคะ ก็ถือว่าวันนี้คนวันอังคารคุณรับรายได้เข้ามาดีก็แล้วกันพยายาม balance เงินให้ดีค่ะนะรัดเข็มขัดให้ดีหรือว่าจดทำบัญชีให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีเงินเข้ามาแล้วเราไม่เห็นเงินเลยนะคะ เห็นแต่ตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีดวงที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ธุรกิจที่ดินนะคะ บ้านเช่าคอนโดนะได้บ้านหลังใหม่ ได้อพาร์ตเมนต์หรือว่าได้ที่ดินผืนใหม่ หรือว่าไปติดต่อเจรจาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะ ไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาดูแลนะ ส่วนใหญ่คนที่ได้ไพ่9เหรียญนี่คืออะไร โสดเป็นแม่ม่ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีนะคะ นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะเอาคนมีคู่ก่อนนะคะช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะอารมณ์ดีก็ดีอารมณ์ดีก็ใจดีนะคะเงินเข้าก็ใจดีนะคะเงินไม่มีก็อารมณ์ร้อนนะคะ <laughs> อารมณ์หงุดหงิดนะคนวันอังคารเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะขมักเขม้นหาแต่เงินอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถ้าใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะเราหองระแหงกันอยู่ก็จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคนรักก็อาจจะมาง้องอนเรานะคะมาง้อเราเนาะใครที่ยังโสดอาจจะเจอรักต่างวัยหรือเจอคนที่เจอเพื่อนเก่านะคะเพื่อนสนิทที่เราแบบว่ารู้จักกันมานานแล้วแต่ว่า ไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ยนะคะวันนี้อาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็สานความสัมพันธ์อาจจะจากเพื่อนกลายเป็นคนรักก็ได้นะคะสุขภาพคนวันอังคารในช่วงวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็แข็งแรงดีนะคะไม่ได้มีไพ่เรื่องของการเจ็บป่วยอะไรค่ะ คนวันพุธในวันนี้นะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาฟังคำพยากรณ์ของแม่ปูเลยนะคะคนวันพุธนะ Five of Cups นะคะ King of Cups แล้วก็ได้ไพ่ Dream Press นะคะคนวันพุธนะในเรื่องของการงานก่อนละกันนะการงานเนี่ยนะคะมักจะมีโชคลาภมาจากการทำงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนาะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านเราพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราหรือหัวหน้างานของเรานะเขาก็จะเอ็นดูนะคะเอ็นดูเราเนาะเอ็นดูเราแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเองก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจอะไรไปเลยนะคะในเรื่องของการงานหรืออย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งกดดันตัวเองเลยนะคะไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ศึกษาเรียนรู้นะคะหรือทำงานนะคะก็อาจจะคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะคะเราอาจจะไม่ได้เก่งในวันนี้นะคะแต่ว่าวันข้างหน้าเราอาจจะมีความชำนิชำนาญขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองนะคนวันพุธวันนี้ดวงชะตาคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะบุคคลที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่เป็นพี่ป้าน้าอาหรือเป็นหัวหน้างานหรือเป็นพี่สาวหรือใครก็ได้นะคะเขาจะ support ช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆนะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่กับบ้านนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครบถ้วนมากเป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านในครัวนะคะแต่ของกินนะคะคนวันพุธในช่วงวันนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะดูแลสามีนะคะหรือไม่งั้นสามีก็อาจจะปรนนิบัติเปเราเป็นอย่างดีนะคะเป็นพ่อบ้านที่จะดูแลเราเป็นอย่างดีนะถือว่าวันนี้คนวันพุธนะคะให้ความสุขนะคะเขาเรียกว่าสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางเดินเหินนะคะหรืออาหารการกินนะเงินก็จะไม่ขาดนะคะวันนี้คนวันพุธคุณจะอิ่มหนำสำราญเปรมปรีมากอาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะอะไรที่คุณ มันมีอะไรที่มันทำให้คุณติดค้างอยู่ในใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกอะไรคุณก็ปลดระวางมันไปซะนะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะพยายามคิด นะในด้านบวกเข้าไว้นะคะอย่าพาตัวเองไปจมอยู่กับความทุกข์นะคะคนวันพุธขานะคะในเรื่องของการเงินแม่หมอปูก็บอกแล้วเนาะว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเปย์ให้เรานะคะมีเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดนะคะ บางคนก็มีโชคลาภเข้ามานะคะคนวันพุธในช่วงวันนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะคนวันพุธมักจะมีอาการกินเก่งนะคะทานเก่งกินเก่งอ้วนหรือบางคนอยู่ในช่วงสภาวะของการตั้งครรภ์หรือมีบุตรนะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ต้องไปกายภาพบำบัดหรือว่าไปอบซาวน่านะคะหรือบางคนรู้สึกว่าตัวเองกินเก่งเกินไปอ้วนเกินไปในช่วงวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนักลงมาอยากจะควบคุมอาหารนะคะก็ควบคุมน้ำตาลแป้งอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อันนี้คือนะคะสถานการณ์ของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ค่ะ คนวันพฤหัสนะคะในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรบ้างนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะ Death นะแล้วก็9ไม้2เหรียญนะคะคนวันพฤหัสนะในช่วงนี้ระหว่างนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นนะคะบางอย่างเป็นถ้าเป็นเรื่องของการทำงานอาจจะมีดวงเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายสถานที่นะคะย้ายบ้านนะคะบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยนะคะมันอาจจะมีความล่าช้าติดขัดนะถูกเลื่อนนัดผัดนัดออกไปบ้างนะคะนัดไว้วันนี้นะคะวันเวลานี้นะคะอาจจะมีการถูกปฏิเสธหรือถูกเลื่อนนัดออกไปนะหรือว่าในวันนี้คนวันพฤหัสอาจจะมีดวงเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันนะคะไพ่เดสเนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะจบสิ่งหนึ่งเราเริ่มต้นสิ่งใหม่นะเรื่องอะไรก็ตามที่เราเจออยู่ในสถานการณ์นี้นะตอนนี้นะคะมันกำลังดูยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะจบลงเดี๋ยวมันจะจบสิ้นทุกอย่างแล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเริ่มต้นให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นก็อดทนนะคะสำหรับคนวันพฤหัสช่วงนี้ใครที่กำลังวุ่นวายกับตัวเองอยู่นะคะพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์ให้มากๆนะคะทำจิตให้นิ่งๆนะคะสวดมนต์แล้วอย่าลืมทำสมาธิด้วยนะคะนั่งสมาธิพาตัวเองนั่งนิ่งๆสัก3นาที5นาทีก็ได้สูดลมเข้าหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็หายใจออกให้แบบยาวที่สุดนะคะเนี่ยคือการกำหนดสมาธิตัวเองแล้วเราจะมีสมาธิเราจะได้ไอเดียจากจักรวาลนะคะเราจะได้ความสุขที่แท้จริงนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะวันนี้คนวันพฤหัสนะแม่หมอปูแนะนำว่าคนวันพฤหัสควรบริจาคทานทำทานบ้างนะคะก็เมื่อไหร่ที่เราให้เงินให้ทานไปเนี่ยนะคะเงินที่เราให้ไปเนี่ยเราก็จะได้กลับคืนมาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพฤหัสการเงินไม่ค่อยดีเลยนะคะตึงมือนะได้มาจ่ายไปนะคะมันพอมีให้หมุนเข้ามาจ่ายนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเก็บนะคะมีให้จ่ายทุกวันแต่ไม่มีเก็บนะคะเขาเรียกว่ามันตึงมือนะคะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีดวงเกณฑ์การที่จะต้องไปกู้ยืมไปทำสินเชื่อด้วยนะคะในเรื่องของความรักค่ะนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลากับคนรักเลยนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานกันหรือว่าบางคนมีปัญหาความรักนะคะที่เกิดอุปสรรคนะอาจจะเกิดมาจากอุปสรรคจากการเดินทางระยะห่างไกลนะคะบางคนได้แฟนเป็นคนต่างชาติอยู่ห่างไกลกันนะมันก็เลยอาจจะมีปัญหาระหองระแหงเกิดความไม่ไว้ใจกันเกิดความแบบว่า เขาเรียกว่าหวาดระแวงกันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีไพ่มือที่3อะไรเข้ามานะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ก็แล้วกันค่ะ สุขภาพในช่วงวันนี้คนวันพฤหัสระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าได้รับข่าวไม่ดีนะการเจ็บการป่วยการสูญเสียของคนในบ้านในครอบครัวนะบางครั้งมีดวงเกณฑ์การไปงานอวมงคลนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไปพบหมอพบแพทย์นะคะขึ้นไพ่เดสเนี่ย คำแนะนำนะคะสำหรับไพ่เดสก็คือการใส่บาตรภาวนากรวดน้ำนั่งสมาธินะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องช่องปากช่องฟันก็ได้นะไปทำฟันหรือปวดฟัน นะคะค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้ค่ะ สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะยินดีต้อนรับนะเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะว่าคนวันศุกร์ในวันนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ นะได้ไพ่ Page of Pentacle นะคะ King of Pentacle นะคะแล้วก็อัศวินดาบนะคะคนวันศุกร์วันนี้ไพ่ขึ้นเหรียญเยอะเลยนะคะแสดงว่าวันนี้การเงินดีนะคะการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาสะพัดดีนะคะหยิบจับตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะคิดอะไรคิดสิ่งใดนะคะก็จะสามารถที่จะหาเงินมาได้จากในสิ่งของที่เรากำลังทำอยู่นะใครบางคนที่กำลังเริ่มต้นลงทุนเริ่มต้นทำธุรกิจนะในช่วงวันนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมากๆนะคะดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้คุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินการกู้ยืมเงินนะคะหรือไปเจอคนที่เขามีฐานะทางด้านการเงินดีๆนะคะเราอาจจะไม่ได้รวยแต่เราได้ไปคุยกับคนรวยนะคะเราได้ไปคุยกับคนที่มีทัศนคติทางด้านการเงินที่ดีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมีความร่ำรวยนะคะนะไพ่คิงเหรียญเนี่ยวันนี้คนวันศุกร์คุณจะมีผู้ใหญ่พ่อบ้านนะคะผู้ชายใจดีป๋าเปย์ให้นะคะ อาหารการกินนะคะคุณอยากได้อะไรเขาอาจจะเปย์ให้หรือเขาจะให้เงินเขาก็จะแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งให้เราก็ได้นะคะหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยที่ช่วยเหลือนะเด็กๆช่วยเหลือคนในบ้านนะคะช่วยเหลือคนที่เราอยากให้นะคะขึ้นไพ่คิงเหรียญเนาะถือว่าวันนี้คนวันศุกร์เป็นคนที่เป็นป๋านะคะเป็นคนใจดีที่ให้นะคะหรือว่าคุณอาจจะได้รับจากคนที่มั่งมีนะได้รับจากคนที่เขามีให้เรากับเราก็ได้นะคะก็คิงเหรียญนี่ถือว่าเป็นไพ่พ่อค้าวานิชนะใครค้าขายอะไรวันนี้คนวันศุกร์คุณจะขายได้นะคุณจะมีคอร์สเรียนหรือเป็นหนังสือหรือเป็นตำราหรือเป็นสินค้าอะไรที่มันเป็นมูลค่าแพงๆอ่ะนะคะคุณก็จะขายได้นะในวันนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมีไม่มีอุปสรรคนะ <laughs> คนวันศุกร์นะคะมีไพ่อัศวินดาบขึ้นมาด้วยนะเวลาคุณจะทำอะไรหรือกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางแน่นอนนะคะมันไม่ได้ว่า จะทำให้คุณเนี่ยได้มาง่ายๆนะคะ ก็แน่นอนแหละมันจะมีอุปสรรคมีอะไรสิ่งนะคะที่จะทำให้เราต้องขัดขวางนะคะกว่าเราจะเดินทางไปถึงเส้นชัยเนี่ยอัศวินดาบมันจะต้องฝ่าฟันสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันศุกร์ขอให้เข้มแข็งและไม่ประมาทนะคะเดินทางไปไหนวันนี้ก็ไม่ควรที่จะประมาทนะเพราะอัศวินดาบเป็นในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเดินทางแบบรีบร้อนใจร้อนทุกอย่างมันก็จะเป็นเต็มไปด้วย ความเครียดอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลดระดับความเครียดของตัวเองลงมา แล้วก็อย่าใจร้อนอย่ามุทะลุนะคะคำพูดคำจาอะไรในช่วงวันนี้คนวันศุกร์คุณจะต้องพูดให้อ่อนน้อมถ่อมตนมากที่สุดนะ ถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปแม่หมอปูในวันนี้นะคะ เพราะว่าหมอปูเคยได้สัมผัสอัศวินดาบมาแล้วนะคะ หลายครั้งมากแล้ว แล้วมันเป็นอุปสรรคจริงๆ แล้วมันหัวร้อนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องถ้าคุยกับคนเนี่ยก็จะมีปัญหากับคนเลย ทะเลาะมุทะลุนะมีปากเสียงกันนะคะแข่งแย่งกันหรือเป็นศัตรูกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องคิด ในก่อนการที่จะพูดก็คือต้องมีสตินะคะ เพราะว่าวันนี้คุณจะได้รับทรัพย์นะคะนะไพ่มีรับทรัพย์นะ แต่ว่าก็จะต้องเจออุปสรรคด้วยแหละนะคะ ค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ค่ะ คนวันเสาร์ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสถานการณ์ไพ่จะแจ้งข่าวแจ้งเตือนอะไรบ้างสำหรับคนวันเสาร์นะฟังไว้เพื่อความสนุกสนานกันละกันนะคะ OX of Pentacle นะคะ The Lover นะคะแล้วก็ไพ่ Six of Cups นะ ไพ่นะคะแจ้งข่าวในวันนี้สำหรับคนวันเสาร์นะคะเป็นไพ่8เหรียญถือว่าการเงินดีนะคะวันนี้นะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีดวงเกณฑ์การที่จะได้เงินปันผลเงินสะสมอะไรนะคะเงินรางวัลหรือเงินหุ้นนะคะวันนี้คนวันเสาร์คุณมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรนะคะไม่ว่าคุณจะควักทองคำออกไปขายหรือคุณจะเทขายหุ้นนะคะก็ได้ผลกำไรนะ8เหรียญถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือสามารถหาเงินได้หลายๆช่องทางนะคะยิ่งขยันก็จะยิ่งมีรายได้เข้ามาเยอะมากๆนะ8เหรียญนะวันนี้ถือว่าคนวันเสาร์มีเงินร่ำรวยนะคะฐานะทางด้านการเงินไม่ได้ขัดสนเลยนะคะจะมีเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลาก็พยายามวางแผนและคิดให้รอบคอบก็แล้วกันนะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่วางแผนการเงินได้อย่างดีในช่วงวันเนี้ยนะคะ มีไพ่ The Lover ค่ะนะคะคนวันเสาร์นะไพ่แจ้งเตือนว่านะคะมีอะไรที่เราเนี่ยจะต้องเกิดการตัดสินใจเลือกนะคะมีงาน2อย่างให้เราเลือกมีสิ่งของ2อย่างให้เราจะต้องตัดสินใจนะคะมันเป็นภาวะของ การที่เราจะต้องเลือกนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะมันอาจจะมีใครเข้ามาทำให้เราต้องว้าวุ่นสับสนจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะเก่าก็ดีใหม่ก็เข้าท่านะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใครเลยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักที่อาจจะ รักซ้อนเกิดความ มือที่3ได้นะคะไพ่ Lover เนาะแต่ถ้าทายในเรื่องของการงานไพ่เบนเนี้ยบอกได้เลยว่างานดีมากนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างจากเพื่อนนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะไอเดียบรรเจิดมากนะไพ่ The Lover ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของแฟชั่นว่ะแฟชั่นออกแบบนะคะหรือการทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรามีความรักเรามีความชอบแล้วเราก็มีความสุขที่เราได้ทำสิ่งนั้นนะคะแต่มันก็จะต้องเป็นการตัดสินใจเลือกบางสิ่งอย่างแล้วเราไม่สามารถที่จะทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะ คนวันเสาร์มีไพ่ Six of Cups นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์เก่าๆจะวนกลับมานะคะหรือว่าคุณอาจจะไปเจอรักต่างวัยก็ได้นะคะใครที่เราเคยคุยกันแล้วนะคะเคยคุยกันไว้นานแล้วแล้วว่าขาดการติดต่อกลับไปในวันนี้เขาอาจจะติดต่อกลับมาหาเราก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะอาจจะเป็นคนรักของเราก็ได้นะคะใครที่ของหายจะได้คืนนะคะในวันนี้นะไพ่หกถ้วยเนี่ยนะคะหรือเราอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่เก่าๆนะไปเจอไปเรียกว่าไปเลี้ยงรุ่นก็ได้นะคะกลับบ้านเก่าไปเลี้ยงรุ่นไปเจอเพื่อนเก่านะคะไปในโรงเรียนเก่านะคะหรือว่าอาจจะเอางานเก่าๆที่เราทำค้างไว้แล้วเนี่ยเอาออกมาทำเอามาปัดฝุ่นนะคะเอามาลื้อสะสางทำใหม่แล้วก็จะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะคะบางครั้งหยุดทำไปแล้วก็หมดแรงบันดาลใจหมด passion นะคะในวันนี้อาจจะมีแรงบันดาลใจฮึบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะทำมันนะคะค่ะก็อันนี้คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้นะคะก็หวังว่าการพยากรณ์ดวงนะคะคงจะเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้นะคะแม่ปูก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ